ศูนย์เรียนรู้อวรรณรัตน์สวัสดีครับ นี่นักท่องเที่ยวกำลังมาเที่ยวแล้วครับ แหวกล่องน้ำ ตกแต่งให้ความลาดชัน ให้ ลาดเอียงสม่ำเสมอ แล้วต่อไปจะได้ปลูกหญ้า นี่น้ำขึ้นมันไปซัดพัง เดี๋ยวก็ปรับแต่ง ปลูกหญ้าซ่อม ก็ต้องปลูกหญ้าแพรกซ่อมแซม นี่ทางน้อยทางน้อย
น้องบุญมาเที่ยว
โอ้โหวิ่งใหญ่เลย <laughs> ออกกำลังกาย
น้องบุญมาออกกำลังกาย
ดีละ อากาศเย็นๆไม่ร้อน
ไม่ตามแล้ว
วิ่งรอบเกาะไม่ไหวแล้วใช่ไหมปล่อยเขาแข็งแรงเขาแข็งแรง เดี๋ยวก็วิ่งโผล่ทางนู้นน่ะ แพนด้าก็มานั่งด้วยน่ะ อาหาร อันโอชะ ข้าวสุก นี่ ปลากำลังขึ้นเลยครับ อันนี้ น้ำ แห้งไปหน่อยแล้วเดี๋ยวต้องมาทำใหม่นะ ทำให้ น้ำมันไหล ก็มีเรือชาวประมง เรือชาวประมงนะครับ แล้วก็แพปลา อันนั้นกระชังปลา ตอนนี้ปลาใหญ่ไม่มีก็ ตอนปลาใหญ่มีเขาจะ เลี้ยงปลาไว้เยอะ มีเรือลำน้อยน้อย นี่เรือลำใหญ่ด้วย ใหญ่มาก ลำนี้ใหญ่มากเลย บรรยากาศรอบเกาะ ชิวๆกับนักตกปลา นักท่องเที่ยว
พ่อพี่หมูได้กี่ตัว
ตกปลา
ตาวันหน่อยเร็ว มาเป็นคนอินเดียหน่อย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายบุญตะวันนะครับไอ้ไม่ใช่นะครับผมชื่อเด็กชาย มูฮัมหมัดอาบาบันบีบามบานะครับ
ครับ โอ้มาจาก
มาจากประเทศอินเดียนะครับ
Where you come from?
I came from India ครับ India is a very interesting place.
India.
You shouldn't check it out, but I recommend don't go to it anyways because India sucks. So I came to Thailand to see this wonderful place. It looks really beautiful.
Yes.
I see a lot of sunflowers. I see.
โอเค
Are they heading to the sun?
Sun
Okay.
ทานตะวัน
ได้แล้วได้แล้วตัวใหญ่ อ่ะหมุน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 เข้าหมุนเข้า
ปลาไหมได้ปลาปะ
เอาแล้ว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 ลุ้นลุ้นลุ้น
มาแล้วครับ เด็กต่างชาติมาจากอินเดีย
ได้แล้วปลาอะไร
โอ้ได้ด้วย
อะไรอะตาวัน
ปลากด
Yeah.
ให้ตะวันดูปลากด เดี๋ยวไปเอาถัง
แอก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 
ฉลาม
ปลากด ลองแอกแอกเลยนะ
โอ้โหได้จริงๆนะเนี่ยไม่นึกว่ามันจะมีนะเนี่ย
โอ้ยถ้าได้ตัวใหญ่ๆนะ ดึงไม่ไหวเลยดึงลงน้ำแน่เลยเด็กอินเดียเนี่ย อันนี้คนนี้ต้องบินมาจาก
โอ้ยหนูขี้เกียจเดินไป
ประเทศอินเดียเลยนะครับเนี่ย
พ่อมาไอ้นี่ไว้เดี๋ยวหนูเดินกลับไปเอากระมังให้ขี้เกียจ ตก แล้ว
I am from India
ถุงนี่ไง
เออเอาถุง
and I am enjoying this place so far.
เดี๋ยวมันกิน ปลาเดี๋ยวมันกิน หมดเลยนะ
อ๋อ
It is very cool.
มันไม่กินแล้วมันเจ็บ
โอ้ very very good
ใส่ถุงนี้ก็ได้
เดี๋ยวจะเอาปลาไปให้ได้เหรอตัวเล็กแค่นี้
โอ้โหน่าไปเลี้ยงว่ะ
I am talking to the owner of this place.
แล้ววันนี้ปลาอะไร เนี่ย
ตะวันบอกว่าปลากดใช่ไหม
รอแก fish for me
ปลากด
ปรากฏ
Okay, fine. Fine.
Come here.
Wait, bro.
กดก็จะร้องอดอด อดอดอดเนี่ยแหละ
Holding this
ใช่ลองอด
อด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 ปรากฏ
อ๋อนี่แสดงว่าเลี้ยงตัวใหญ่ได้อีกใช่ไหม
โอ้โหใหญ่
How can I help you, bro?
โอ้ยเอาหน้าเอาไปเลี้ยงว่ะ เป็นปลากดน้ำจืดเนอะ
ครับ
Whoa, take off your shoes.
โอ้น่าเอาไปเลี้ยง
Take off your shoes.
ไม่จะเอาเหยื่อไงล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ระวังมันจะไปกินปลาคาร์ฟนะ เดี๋ยว
จะเอาเหยื่อ
กดกินกุ้ง
แสงเงินแสงทองกำลังจับขอบฟ้านะครับตอนนี้ บรรยากาศ
ไป
ยามเย็น แม่น้ำเจ้าพระยา ศูนย์เรียนรู้อวรรณรัตน์
Hello, sir.
และสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
Hello, sir.
ที่ดีเยี่ยมเลย
โอ้เดี๋ยวตกไปแล้วมันไปมันชอบ
ไปละ
ไปเล่นเนาะ ทีนี้มันจะตกน้ำไหมล่ะนะวัน
ไม่หรอกน้ำตื้นๆ
ตื้นแน่นะ
ตื้นนิดเดียว น้ำตื้นไม่เป็นไร เดินได้ โอ้ยสนุกกันใหญ่เลยครับ อ๋ออ๋ออ๋อ ไอ้แพนด้าไก่ขาด แหมสนุกกันใหญ่นะ นี่คือปลาขึ้น ปลาขึ้นเยอะเลย
อ๋อเขายังไม่ให้เล่นไปเดี๋ยวแม่พาไปเล่นทรายไปเล่นตรง ถามตาวันเล่นทรายตรงไหนได้ จะก่อกองทราย นั่นแหละ
อ้าวโหออกกำลังกายได้ดีเลยคืนนี้หลับสนิท ติดทนนานแน่นอนครับ
นั่งเล่นแค่ ด้านในนะ
อ่า
เข้าไปข้างในเดี๋ยว
อ่า
นั่นแหละเล่นตรงนั้นแหละ
อยู่ในนั่นล่ะดีปลอดภัยหน่อย
แต่นี่ตกลง
มันเด็กอะที่มันลึกไม่อยากให้ลงไปหรอกเดี๋ยวทรายดูด
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าตาอย่าเล่น
ดูดคนได้
นั่งลง
ขอฝากแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่ ให้เพื่อนๆ ที่ได้รับชมนะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อด้วยนะครับ ต่อไปจะมีดอกไม้สวยงาม ขึ้นบริเวณนี้ รถก็กำลังทำงานอยู่นะครับ อันนี้คือเกาะกลางน้ำ ที่จะมีน้ำล้อมรอบ อยู่ กลางแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นแหล่งท่องเที่ยวของ บ้านหัวแหลม ตำบลสัพยา อำเภอสัพยา จังหวัดชัยนาทนะครับ ณ ศูนย์เรียนรู้อวรรณรัตน์ ทำเพื่อเป็นการท่องเที่ยวและ สามารถเรียนรู้ด้วย พอจะมีเตาเผาถ่านแบบไร้ควันด้วยนะ คือไม่มีปล่องควันเลย สามารถเผาโดยไม่มีควัน ไฟจะแลบอยู่ในเตาอย่างเดียว เผาได้ครั้งถ่านได้ถ่านครั้งละ 7-8 กระสอบ และกำลังจะทำเตาที่ใหญ่กว่า เผาได้ครั้งประมาณ 20 กระสอบ เพื่อให้คนได้เรียนรู้ ครับ เอาไปใช้กันได้นะครับ มีพิมพ์เขียวให้ด้วย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ